เออ ว่าไปแล้วทำไมพี่บังถึงเก็บโทรศัพท์มือถือไว้นานขนาดนี้เพราะอะไร
อ่า
ถ้าถามจริงอยากรู้อันนี้อยากรู้เพราะว่าน่าจะขายไปแล้วหรือว่าอาจจะอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงจังเก็บรักษาไว้อย่างดี
เก็บไว้
คิดอะไรไหมได้คิดอะไรไว้หรือเปล่า
คือจริงๆแล้วนะเรื่องเนี้ยจอห์นนี่ตัวพี่เนี่ยก็คิดไว้ตลอดว่า คือมันเป็น ของของแตงโมอ่ะเป็นชิ้นสุดท้าย และตอนที่กู้ข้อมูลกลับคืนมาแล้วหลังจากที่เจอข้อมูลเกี่ยวกับแฟนแตงโมเนี่ยตอนแรกตั้งใจเคยคุยกับมันไว้นะว่าเมื่อไหร่ที่เครื่องเนี้ย ไม่ได้ต้องใช้ประโยชน์แล้วเดี๋ยวมอบให้กับเขาแต่หลังจากเจอข้อมูลเขานะผมเจอข้อมูลเกี่ยวกับเขานานกว่าทุกคนอีกนะ รู้สันดานมันก่อน แล้วผมก็เปลี่ยนใจว่าไม่ส่งให้มันแต่ผมก็เก็บไว้ผมก็เก็บไว้แบบโอเคเมื่อไหร่ที่วันหนึ่งผมกลับไปที่ไทยอะแตงโม มือถือเนี่ยผมจะอาจจะให้ แม่แตงโมหรือ หลังจากแม่แตงโมอาจจะต้องให้พี่ดายศ ให้เขาไป แต่ในระหว่างนั้นน่ะ ตัวตัวแจ็คอะเคยติดต่อไปหาทนายทนายเดชา ว่าจะมาเที่ยวอเมริกาทนายเดชาเขาส่งไลน์มาว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยว สิ้นปีนี้หรือสิ้นปีหน้าเหมือนปีที่แล้วอ่ะเขาทักมานะ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวไปหาแจ็คบอกว่าเออพี่มานะพี่ก็รับเครื่องแตงโมกลับไปเลยนะ จะเผื่อจะใช้ในชั้นศาล เขาก็ไม่ได้ตกลงรับหรือว่าไม่รับ เขาบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยว พาพี่ไปเที่ยวด้วยนะ แจ็คก็บอกว่าโอเคได้พี่
เออเอางี้
แต่หลังจากนั้นนะคดีแตงโมอ่ะมันก็เงียบไงพอเงียบแจ็คก็เก็บไว้ เก็บไว้เพราะว่าเป็นเป็นทรัพย์สินของแตงโมทั้งทั้งที่แม่แตงโมเนี่ย มอบให้แจ็คแล้วโดยถูกต้องแจ็คก็เป็นเจ้าของแล้ว แต่ มั่นใจในใจลึกๆอะมั่นใจว่าเรื่องแตงโมเนี่ยอาจจะต้องกลับมาแน่
อืม
แทนที่บอกว่าพี่จะไม่เก็บไว้
ๆว่าพี่อัจฉริยะการไปชนะคดี ฮะ
อ่ะไม่ไม่งงงงกับบังงงกับพี่บังว่าอ่าเห็นว่าคดีเงียบก็เลยเก็บไว้แทนที่คดีเงียบจะไม่เก็บไว้นะ
ก็
ความหมาย
ใจลึกๆอะคิดว่าคดีต้องกลับมาแน่ๆ
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติสมมตินะสมมติไม่เจอข้อมูลเกี่ยวกับแฟนแตงโมในด้านลบ อาจจะป่านเนี้ยเครื่องส่งไปให้เขาแล้ว
อ๋อคือจริงๆก็คือบางแจ๊กอะทีแรกพอเครื่องเงียบเนี่ยตั้งใจว่าจะส่งให้แฟน ให้แฟนแตงโมก็คือส่งให้เบิร์ต
ได้
แต่บางแจ๊กน่ะไม่เห็นข้อมูลในด้านลบก่อนก็เลยไม่ส่งให้
ไม่ส่งให้
อ๋อเอาง่ายๆผมเข้าใจความหมายของบางแจ๊กอะบางแจ๊กคิดว่าตอนนั้นน่ะถ้าเรื่องเงียบน่ะบางแจ๊กก็จะส่งโทรศัพท์เนี่ยให้ใครสักคนไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นแม่หรือเป็นใครถูกต้องไหมหรือเป็นแฟน
ครับ
แต่เนื่องจากว่าพอบางแจ๊กไปเห็นข้อมูลแล้วบางแจ๊กก็เลยเก็บเอาไว้ดีกว่า
ถูกต้อง
อ่าผมถามมีคำถามหนึ่ง ไม่ต้องตอบลึกนะตอบแค่มีหรือไม่มี ในเครื่องของแตงโมมีภาพลับของน้องไหมเอาแบบลับๆเลยมีไหม
เยอะ
โอเคแค่นั้นอยากรู้แค่นี้ทำไมถึงอยากรู้ตรงนี้รู้ป่ะคำถามคือ เพราะว่า อันเนี้ยผมก็นับถือน้ำใจบังแจ็คอย่างหนึ่ง
อืม
ว่า บังแจ็คมีมีมีรูปพวกนี้แล้วบังแจ็คไม่มีการเผยแพร่ออกมาให้น้องได้เสียหายเลยเพราะตอนนั้นนะผมบอกตรงๆเลยเมื่อสามปีที่แล้วผมได้ยินข่าวว่า คุณแม่ส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ็คผมห่วงเรื่องนี้มาก ผมห่วงเรื่องนี้มากเพราะผมไม่รู้ไงผมไม่รู้จักบังแจ็คไงผมไม่รู้ว่าบังแจ็คจะเป็นไงแต่วันนี้ยอมรับว่า
อืม
บังแจ็คพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าบังแจ็คไม่ใช่คนแบบนั้นอันนี้ผมนับถือแต่ส่วนเรื่องอื่นที่เป็นเป็นอดีตมาผมไม่ได้สนใจไงแต่ผมว่าอ่ะในเรื่องนี้บังแจ็คพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าบังแจ็คไม่คิดจะทำ
อืม
ถึงว่าแล้วทำไมนักการเมืองบางคนเขาอยากได้โทรศัพท์เครื่องนี้กัน
อ่ะ ถูกต้อง อ่ะอีกเรื่องหนึ่งผมขอถาม
อ๋อมันมันมีเรื่องนี้ด้วย
บังแจ็ค อ่า ทำไมแม่ถึงส่งให้บังแจ็คบังแจ็คคุยยังไงติดต่อยังไงเออ
ที่ที่คุณแม่เขาส่งมาเนี่ยตอนนั้นอ่ะแจ็คอะคุยกับคุณแม่เพราะว่าเห็นแกโดนด่าเรื่องเงินสามสิบล้าน แต่ ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องพิธีกรชื่อดังแต่วีรกรรมเขาเยอะเขาทำแสบไว้ไกลๆคนอ่ะ มันเมื่อกี้ก่อนที่แจ็คขึ้นไลฟ์มาเนี่ย แล้วมาประกาศให้ทุกคนรับรู้ว่าผมจะเปิดวีรกรรมของพิธีกรชื่อดังกับทนายคนหนึ่งเป็นทนายดังนั่นแหละ น้องผู้หญิงเขาโทรมา แล้วเขาบอกว่ามันลักษณะเป๊ะๆเกี่ยวกับแม่แตงโมเลยนะมันเป๊ะแม่แตงโมเลยเขาโทรมา เขาบอกว่าสวัสดีครับบังแจ็ค แจ็คก็สวัสดีครับพี่ ให้ช่วยเหลือยังไงเขาก็ร้องไห้เลยครับบอกว่าพี่คิดจะฆ่าตัวตายเอาพี่ใจเย็นๆพี่เป็นอะไรอ่ะ พี่โดนย่ำยีจากรายการนี้ และพี่ไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้แล้ว งานพี่ก็พี่เสียแล้ว งานดีๆถูกไล่ออกจากงาน เพราะรายการเนี้ย แล้วเขาก็เล่าละเอียดให้ทั้งหมดและเขา ตอนแรกอะแจ็คบอกว่าพี่แจ็คไม่ได้ว่าจะแจ็คไม่เชื่อพี่นะแต่แจ็คขอดูหลักฐานหน่อย เขาก็ส่งหลักฐานมาทางไลน์เพียบอะในเนี้ยเพียบหมดเลยรูปภาพคลิปเสียงอะไรต่างๆนานา แล้วรายการพูดอะไรเกี่ยวกับเขาทุกอย่าง แจ็คก็แบบโอเค ยินดีช่วย ลักษณะเดียวกับแม่แตงโมแจ็คพอเห็นแม่แตงโมไปออกแล้วโดนเลยเรื่องไอ้สามสิบล้านเนี่ย แจ็คก็แบบเอ้ยมันไม่ใช่ว่ะเขาอาจจะตีความความหมายของแม่แตงโมผิดหรือเปล่าเราทำให้สังคมต้องไปด่าเขาแต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เคยด่าเขานะ ทีเนี้ยแจ็คก็คุยกับ เพื่อนที่เป็นพี่คนหนึ่งเขาเป็นคนที่บอกว่าเออ คุยกับพี่ชายแตงโมไหมแจ็คก็คุยกับพี่ชายแตงโมพี่ดายศ แล้วแจ็คก็ห้ามเขาว่าตอนนั้นแจ็คเห็นว่าพี่ดายศจะไปจ้างทนายตั้มมาทำคดีแตงโมแต่เขาไม่รู้ว่าทนายตั้มมาเป็นคนที่เจอคนแรกไอ้ห้าคนบนเรือ
อืม อืม
อ่าแล้วอ่ะเราคิดว่าทนายตั้มเนี่ยจะไป เพราะเราอ่ะอยู่ในโลกโซเชียลมานานไงพี่ เราอยู่กับพวกไอ้
อืม
จิโกพวกนักเลงมานานเราก็รู้ข้อมูลแต่ละคนมันเป็นยังไง เราก็รู้ข้อมูลทนายตั้ม เรื่องคดียาเสพติดต่างๆนานาเราก็รู้หมดไง แจ็คก็ไปเตือนพี่ดายศว่าอย่าให้เขาทำนะและในช่วงเวลานั้นอ่ะแจ็คก็มีข้อมูลที่วันที่ตอนที่แจ็คคุยกับใครคุยกับกติกนะแล้วโอนเงินให้เขาอ่ะที่พี่อัจฉริยะออกมายืนยันแล้วว่าสลิปที่เขาเคยเห็นเมื่อสามปีที่แล้ว ว่าสลิปนั้นไม่ใช่สลิปการโอนเงินให้กับแม่แตงโมแต่เป็นสลิปการโอนเงินให้กับกติก แต่ตำรวจตีความว่าแจ็คซื้อมือถือแต่เอาสลิปที่โอนให้กติกเนี่ย ตีเป็นว่าโอนให้แม่แตงโมที่ผู้บัญชาการไซเบอร์ในเวลานั้นที่ออกมาให้ข่าว ทุกวันนี้ข่าวนี้
อืม
มันมีอยู่ในสื่อ
อืมอืม
ถ้าคือตรงนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อัจฉริยะที่ออกมายืนยันให้เพราะว่าเราอะพูดมาตลอดว่าแม่แตงโมไม่เคยขายมือถือให้ พี่ดายศก็ดูข้อมูล จากแจ็คเรื่องที่คุยกับกติกและเรื่องการกติกยอมรับอะไรต่างๆนานาเนี่ย แต่ หลังจากนั้นพี่ดายศก็บอกว่าแม่อยากจะไปอีกทางนึงแต่พี่อยากจะหาความยุติธรรมให้กับน้องตัวเองอะไรประมาณนี้เขาก็ไม่ค่อยถูกกันนะ พี่ดายศบอกว่าแจ็คก็บอกว่าอ้าวเหรอแล้วพี่ไม่คุยกับแม่เลยเหรอเขาบอกว่าไม่ได้คุยเลย แต่แจ็คบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวแจ็คลองคุยกับแม่แตงโมดูแล้วกันว่าเขาจะยังไง แต่หลังจากที่พี่ดายศเป็นคน ส่งข้อมูล เบอร์โทรต่างๆนานาไลน์ให้เกี่ยวกับแม่แตงโมนะ ถ้าลองคุยโทรไปวันแรกแม่แตงโมก็บอกว่าเดี๋ยวไปกำลังจะไปที่ โรงพัก เดี๋ยวแค่คุยแกก็ไปผ่านไปสองสามวันแจ็คก็โทรไปอีกรอบนึงแต่ตอนนั้นอ่ะไม่ได้ add ไลน์กันแต่โทรแบบโทรตรง โทรโทรตรงในเวลานั้นจากอเมริกา ประเทศไทยอ่ะโทรตรงบางทีคุยสองชั่วโมงบางทีคุยสามชั่วโมงบางทีคุยแบบแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงแม่แตงโมชอบคุยคุยยาว บางทีอ่ะคุยกับแม่แตงโมอยู่แต่แม่หลับคาโทรศัพท์ ก็คือวางวางสายเลยไม่อยากจะปลุกแกแต่วางสายไปเลยแค่นั้นนะ
แกเหงาแกเหงาว่างั้นเถอะ
ก็คือ อ่าก็คุยไปคุยมาแกก็อยู่ดีๆแกบอกว่าเดี๋ยววันนี้แม่ต้องไปรับมือถือน้องจากตำรวจ
คนแก่ขี้เหงา
อืม
นะแจ็คบอกว่าเอ้าเหรอแม่ไปรับเลยครับเขาก็ไปรับมือถือมาเขาก็ถามแจ็คนะ ว่าเฮ้ยแจ็ค แม่เปิดดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยอ่ะอยู่ในนั้นอ่ะไม่มีอะไรอ่ะแม่จะทำไงอ่ะ
อืม
ก็แจ็คก็บอกว่าคุณแม่เอาเครื่องเนี่ย เอาไปให้ทาง Apple ที่ สยามพารากอนเขาก็จะมี ศูนย์ Apple ไปให้เขาว่าลองดูว่าข้อมูลอยู่ไหนอะไรยังไงเขาบอกว่าโอเคได้เดี๋ยวแม่จะไปวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จำไม่ผิดก็เขาไม่ได้ไปเพราะว่าเขาติดเอ่อน่าจะติดฝนตกเขาบอกว่าฝนตกหนักน้ำท่วมไปไม่ได้
อืม อ่า
ทีนี้เขาก็ไปอีกวันหนึ่งพอเขาไปเขาโทรหาแจ็คแจ็คก็คุยแล้วก็ค่อยแบบบอกให้ว่าไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปคุยกับคนนี้คุยไม่รู้เรื่องก็บอกแจ็คเดี๋ยวแจ็คคุยให้แกบอกโอเค แกไปในห้างนั้นศูนย์แอปเปิลแกเดินประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆนะ และแกออกมา แต่แกบอกว่าแม่ไม่อยากจะให้เขาไม่กลัวว่าเขาว่าอาจจะทำ ไม่ดีอะไรกับข้อมูลน้องหรือเปล่า
อืม
อาจจะเป็นฝั่งนู้นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแจ็คบอกว่าแม่เขาไม่ทำหรอกเขาเป็นศูนย์
อ่า
Apple เขาไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้เขาบอกว่าไม่เอาแม่ไม่สบายใจอะแจ็คเดี๋ยวแม่ต้องกลับไปก่อน พอแกถึงแกโทรมาแกบอกว่าแม่ตัดสินใจแล้วแม่จะส่งมือถือให้บัง
อ่า
ให้บังเป็นคนกู้ข้อมูลแจ็คก็ยังบอกแม่อยู่นะแม่ที่ไทยอ่ะมีคนเก่งๆที่กู้ได้เยอะแม่ลองดูที่นั่นไม่ต้องลำบากส่งมาที่นี่ เขาบอกว่าไม่เอาไม่เอาแม่จะส่งให้บัง
อ่า
แต่เขาก็จี้อยู่นั่นแหละส่งมาให้ส่งมาให้ส่งมาให้จี้อยู่นั่นแหละ แต่ในระหว่างนั้นนะสสสสอีกคนหนึ่ง
อืม
รู้ และรู้ได้ไงว่าแม่จะส่งมือถือให้บังแจ็คเขาก็เข้ามาตีสนิทเริ่มตีสนิทคุยนี่นั่นนั่นแจ็คก็ไม่ได้เอะใจอะเรื่องนั้นอะ
อ่า อ่า
เพราะว่าในเวลานั้นเรายังไม่ได้คิดเรื่องอะไรต่างๆนานา
อ่า
ก็อยู่ดีๆแม่แตงโมก็ขอที่อยู่ แจ็คก็ให้ขอที่อยู่เขาขอที่อยู่แจ็คก็ให้ไป ก็ไม่เกินห้าวันก็มือถือมาถึงแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโทรมาว่ามีแพ็กเกจเข้ามาแจ็คก็ไปรับเปิดขึ้นมาก็มือถือเอ้า พอแม่แตงโมส่งมาก็ แจ็คบอกว่าส่งมาเลยนะส่งที่อยู่ไปให้แต่ห้าวันก็มือถือมาแล้ว ก็เอามือถือไปกู้ข้อมูลแค่นั้น แต่ไม่ได้มีการซื้อไอ้ที่บอกว่าไปซื้อมือถือจากแม่แตงโมในราคาสามแสนอะไรแบบนี้มันไม่ใช่
อืมแล้วแล้วพอหลังจากบังแจ็คกู้เสร็จแล้วเนี่ย บังแจ็คเคยติดต่อคืนแม่ไหม
เคยเคย ตอนนั้นคดี
แล้วแกไม่เอาหรือว่าไง
ตอนนั้นคดีแตงโมเข้าไปในชั้นศาลแจ็คก็เลยคุยกับแม่แตงโมว่าคุณแม่จะเอามือถือเนี่ยจะเอาไปใช้ในชั้นศาลเนี่ยบอกเลยนะเดี๋ยวแจ็คจะส่งกลับไปให้กู้ข้อมูลเสร็จแล้วแกบอกว่าโอเคได้เดี๋ยวปรึกษาทนายก่อน แต่ตอนที่เขาไปปรึกษาทนายถั่วดำอ่ะมันปฏิเสธมันบอกว่าไม่เอาไม่จำเป็นไม่ต้องใช้หลักฐานนี้เชื่อถือไม่ได้พิสูจน์ไม่ได้เราจะไม่รับไม่ใช้หลักฐานนี้ตัดทิ้งไปตัดทิ้งไป
อืม
บอกมันว่าให้เก็บไว้เลย แม่ก็กลับมาบอกแจ็คแบบนี้แล้วเอ้าแม่ เป็นมือถือแต่
อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็คือว่าบังแจ็คจะส่งให้แต่ทนายทนายแม่คนปัจจุบันเขาบอกว่าไม่เอาให้บังแจ็คเก็บไปเลย อ่า
ไม่รู้ปัจจุบันนะทนายเป็นใครนะแต่ว่าเรียกถั่วดำแล้วกัน